37 ข้ามรุ่นมานอนกอดเมียรักของตัวเองโมโหก็เลยเอาไขควงแทงเขาปางตายเลยค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีพี่กิ้งสวัสดีพี่บอลนะฮะ
ค่ะ
ครับ
พี่ออยพี่ชอตก็สวัสดีด้วยครับเชิญที่หน้าจอทีวี
อ้าว
อ้าว
Club
Club Friday เหรอ
มา
เออ
ต้องมารักสามเศร้าเราสังคม ท่านธรรมนัสมีบางคำ
เอ๊ะเมื่อกี้ใช้คำว่าอะไรขยะสังคม
ขยะ
โอ
เออ
มีคำว่าขยะสังคมไม่อยาก
้
อืม
ยุ่งกับคนพวกแก๊งพวกนี้แล้วและอย่ามาพาดพิงท่านอีกท่านไม่เกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นนะฮะเดี๋ยวรออีกไม่กี่วันข้างหน้าอาจจะมีรายถัดไปอีก
ครับ โอ้โฮ
โอ้กว่าจะ
เออ
ตรุษจีนวันนี้วันที่3
3 ตรุษจีนวันที่8
ครับ
9 10
ไม่ถึงอาทิตย์แล้ว
เออ <laughs> ก็จู่ๆไปเอ่ยชื่อฉันเฉยเลยไง
พูดเลย ฮะ
ค่ะ
แต่พอพูดถึงตรุษจีนนะครับคุณผู้ชมปีนี้ปีมังกรด้วยเนาะแล้วอยู่ใกล้กันกับวาเลนไทน์ชวนไปฉลองตรุษจีนพร้อมกับเฉลิมฉลองความรักที่มันสีสันหลากหลายตรุษจีนปีนี้ฉลองกันที่สยามเซ็นเตอร์ดีกว่าครับ โอ้โห
ว้า ว
ไม่ไปไม่ได้แล้วคุณผู้ชมสยามเซ็นเตอร์เมืองแห่งไอเดียที่ล้ำเทรนด์นะครับฉลองครบรอบ
น่าไป
50 ปีสยามเซ็นเตอร์ตอกย้ำการเป็นพื้นที่แห่งพลังไอเดียสร้างสรรค์สุดล้ำเลยฉลองปีมังกรพร้อมกับเติมความหวานไปกับพื้นที่แห่งความรักใจกลางสยามในงานสยามเซ็นเตอร์
น่ารัก
Year of the Dragon A Celebration of Luck Love and Prosperity นะครับสำหรับงานปีนี้เขาฉลองตรุษจีนแบบล้ำมากเลยนะ ล้ำในแบบวันสยาม Experience นะครับ โดย collaboration กับเคนเคลเลอร์ศิลปินชาวอเมริกันชื่อดังมาออกแบบอะไรรู้ไหม
อยากกิน
มังกรครับคุณผู้ชม
เหรอ
ออกแบบมังกรใน character แบบฉบับของสยามเซ็นเตอร์ และเขามีธีมด้วยนะธีมมังกรปีนี้ก็เป็นภายใต้ธีม Radiant Harmony Dragon นะฮะเต็มไปด้วยสีสันความสนุกสนานเกล็ดมังกรแต่ละเกล็ดนะไปถึงแล้วอยากให้ดู
ค่ะ
เพราะว่าเกล็ดมังกรแต่ละเกล็ดบนตัวเนี่ยมีสีที่ไม่เหมือนกันสีแตกต่างกันทุกเกล็ดเลยก็สะท้อนถึงความหลากหลายและการเชื่อมโยงของ
เหรอ
community นะครับในงานก็ยังมีกิจกรรมมากมายนะฮะอาทิมังกรหมุนแห่งรัก Personalized AI Wallpaper แล้วก็มีอันนี้ชอบมากพี่กิ้งถังหูลู่ผลไม้เคลือบน้ำตาลยอดฮิต
อ๋อที่เห็นแล้วเหมือนสตรอเบอรี่กับองุ่นเอาไปชุบน้ำตาลเมื่อกี้ใช่ไหม
น่าทานอะไรอย่าง
ใช่นั่น
อ๋ออยากกิน
เงี้ยชอบ
แหละ
อ่ะ
นี่แล้วมีผลไม้หลากหลายแบบด้วยนะแล้วก็จะมี CMC ดิจิตอลจากผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ของตัวเลขด้วยวันเปิดงานนะครับได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดร.ทวิดากมลเวชรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคุณสุขวิชยาณสมทรงนะครับผู้อำนวยการเขตปทุมวันคุณวาดดาวชุมาพรแต่งเกลี้ยงประธานและผู้ก่อตั้งบริษัทนฤมิตไพรจำกัดร่วมด้วยกับคุณอัครนันท์กันกิตินันท์นะครับรองประธานคณะกรรมาธิการสมรสเท่าเทียมพรรคเพื่อไทยแล้วก็คุณณฐีพัฒน์กุลเศรษฐสิทธิ์นะครับกรรมาธิการสมรสเท่าเทียมกรรมาธิการขออภัยกรรมการบริหารพรรคก้าวไกล ร่วมเปิดงานด้วย แล้วก็ร่วมด้วยกันกับศิลปินอย่างคุณภูกฤติน คุณพาเวลนเรศ นักแสดงนำจาก Pit Babe The Series นะครับ พบกับกิจกรรมเสริมมงคล คอลเลกชันพิเศษ แล้วก็โชว์สุดพิเศษ ที่บริเวณเอเทรียม 1 ชั้น G สยามเซ็นเตอร์ได้ตั้งแต่วันนี้ แล้วก็ยาวนะฮะ ไปจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ปี 67 นี้เลยครับ
โอ้โหทั้งเดือนเลยเหรอ
ทั้งเดือนกุมภาพันธ์เลยก็ฉลองตรุษจีนพร้อมกับเทศกาลแห่งความรักไปในตัว
วาเลนไทน์ไปด้วยต้นอยากกินอะไรนะหูลู่อะไร
ถังหูลู่
ถังหูลู่
เอาหูหมูไปก่อน แต่ผมเด็กสยามอยู่แล้ว นะ อย่านิ่งดิ
เห็นไหม
ใจคอเริ่มใจคอไม่ดีเลย
คุณผู้ชมเชื่อไหมพี่ต้นเด็กสยาม
สยามสกาล่าอะไรพวกนี้ปะ
ลิโดนะ
นาเล่าให้ฟัง
เฮ้ยเด็กสยามยุคเก่าพี่กิ้งหน้าแบบนี้แหละ
ตอนนี้เขาทำใหม่อลังการมาก
ต้องไป
ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักครู่เดียวช่วงหน้านะคะไปดูอุบัติเหตุแต่ว่าเรื่องนี้ใครหลายคนเห็นก็เศร้าเพราะว่ากระบะมากัน8เสียชีวิต4และคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าพลังความรักของแม่พอส่งลูกออกจากอกไปปั๊บแม่ขาดใจเลยค่ะ
เชื่อว่าคนเจนใหม่ มันก็มีดี ใหม่เครื่องดื่ม Sting Energy Drink Strawberry Blast Cheer up gen ตืดไปให้สุดทุกเป้าหมาย สนุกตืดไม่ซ้ำใคร Sting ตืดซ่า
แซบระเบิดเลย กับไก่ป๊อปร้อนๆคลุกเคล้าผงแซบแท้ๆ KFC ป๊อปบอมแซบ7ชิ้นแค่39 บาท ถึง 7 กุมภาพันธ์นี้
กล่องสูงก็มาดูและเมื่อไรอยู่จะมาลองอ่ะ วันไหนที่ท้องมันร้องจะขอ standby รอ
ใหม่ดีน่า Original กล่องสูง250 มิลลิลิตรอร่อยคุ้ม10 บาท
10 บาทเท่านั้น
เสียงคนใช้ Garnier Vit C เซรั่มยืนยันว่าดีจริง
วิตามินซีเน้นๆ30 เท่าให้หนาดูไส้พุงสุดแค่3วันจะดูจางลงเลยเด้อ
บอกลาผิวหมองได้แต่เจ้า ยืนยันแล้วจากคนใช้จริง Garnier Vit C เซรั่มยอดขายอันดับหนึ่ง
กาแฟผงละเอียดสีทอง หอม นุ่ม ไม่เหมือนใคร
Nescafe Gold Crema เท่านั้น
ไม่ได้การแล้วตัวร้อนจีเลย Bye bye fever
แผ่นเจลให้ความเย็น Bye Bye Fever ให้ความเย็นบรรเทาอาการตัวร้อนจากไข้คุณลูกหายตัวร้อนคุณแม่ก็ happy
Bye bye fever
ดาวไดกิน 5 ดาว ดาวคุ้ม มีประหยัดกว่า 13,000
ไดกิน Max Inverter Star Series
ถ้าคุณไอแบบมีเสมหะ มาบรรเทาอาการไอด้วยมิวเคลียร์เม็ดฟูละลายเสมหะที่มีตัวยาอะซิทิลซิสเตอีน 600 มิลลิกรัม ละลายน้ำได้เร็วช่วยละลายเสมหะและลดอาการไออย่างมีประสิทธิภาพมิวเคลียร์เม็ดฟูละลายเสมหะรสมะนาวบรรเทาอาการไอ
Mega We Care
สเวนเซ่นสตรอเบอรี่โอไฮโอ
สตรอเบอรี่สดๆ เยอะสุดๆ ที่สเวนเซ่นเท่านั้น
โรแบ็กช่วยให้คนไทยประหยัดกว่า พบสินค้าล็อตใหม่แบรนด์ดัง ราคาพิเศษ โรแบ็กร่วมแบรนด์ดังลดหนักประหยัดจริง ถึง 21 กุมภาพันธ์นี้ที่โลตัส
ชดา อร่อย ชดาร่อย ชดาลำ ชดาแซ่บ แซ่บร่อย อร่อย ลำ ชูรสไทยให้จัดจาน ไทยชูรสตราชดา
กาแฟผงละเอียดสีทอง หอม นุ่ม ไม่เหมือนใคร
Nescafe Gold Crema เท่านั้น
เพราะแต่ละวันคุณต้องเผชิญกับสิ่งต่างๆ เหล่านี้ ใช้ Clean and Care Normal Care ช่วยชำระล้างโพรงจมูก Clean and Care Normal Care น้ำเกลือล้างจมูกฉลากเขียว เซอร์ไลน์ปราศจากเชื้อ ผลิตด้วยเกลือนำเข้าจากนิวซีแลนด์
เล่นกัน
I'm trying to tear it up. แล้วจุ่มน้ำ drunk in it. Let's have fun มามันกันให้สุด
Talk about it.
หมุดหมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
สเวนเซ่นสตรอเบอรี่โอไฮโอ
สตรอเบอรี่สดๆ เยอะสุดๆ ที่สเวนเซ่นส์เท่านั้น
กล้าปะล่ะ กล้าเปื้อนได้มากกว่าเดิม Protex สูตรผสาน flaxseed oil ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย 99.9%ช่วยปกป้องผิวอย่างเป็นธรรมชาติ
Royal Coffee Arabica อยากให้ทุกคนมาสัมผัสกับความหอม กลมกล่อม
กาแฟ Royal Coffee Arabica หอม เข้ม เติมเต็มทุกเวลา กลับมาแล้ววัตสันชิ้นที่2
1 บาท เฉย ยังเฉยไม่ได้ 1 บาทที่ไม่อยากให้คุณเฉย รีบเลยถึง 28 กุมภาพันธ์นี้ที่ร้านวสันต์และวสันต์ออนไลน์เท่านั้น
Yummy Foremost Cocoa Multigrain อร่อยเข้มข้น ประโยชน์เต็มๆ กล่องนี้จินชอบมาก ว้าว Foremost Cocoa Multigrain ราคาพิเศษคุ้มมากณร้านค้าที่ร่วมรายการถึง 15 กุมภาพันธ์นี้
ดาวไดกิน 5 ดาว ดาวคุ้ม มีประหยัดกว่า 13,000
ไดกิน Max Inverter Star Series
สนับสนุนโดย นี่เลยยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว แก้ไอขับเสมหะ ชุ่มคอ ยาแก้ไอต้องตราเสือดาว อามาโดโกคอลลาเจน
8:40 นาทีคุณผู้ชมเชื่อในเรื่องของความรักสายใยความผูกพันที่ไม่มีวันตายไหมคะคือความรักที่แม่มีให้กับลูกน้อยวัย8 เดือน
อืม
คุณแม่ท่านนี้อยู่บนรถกระบะที่ประสบอุบัติเหตุค่ะคุณผู้ชมแต่ภาพที่คุณผู้ชมจะได้เห็นต่อจากนี้ไปเป็นเพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียวที่คุณแม่ที่นั่งอยู่ด้านข้างคนขับแล้วกระบะตกร่องคูน้ำคุณแม่เนี่ยอุ้มลูก8 เดือนไว้แนบอกคุณแม่ยื่นให้กับกู้ภัยหลังจากนั้นพอลูกปล่อยมือออกไปรู้ว่ามีคนรับอย่างปลอดภัยแล้วคุณแม่ขาดใจตายค่ะ มินก็เป็นเยาวชนคนหนึ่งเหมือนกันซึ่งเธอยืนยันว่า
ครับ
คืออย่าเหมามองว่าหนูเป็นเมียตีแล้วหนูจะกลางหนูก็ไม่ได้สะทุนขนาดนั้นหนูก็มีจรรยาบรรณเหมือนกันยืนยันว่าไม่ได้มีการไปข่มขู่เด็กม.2 แต่ประการใดแล้วตำรวจเรียกนะเธอก็ไปแล้วมีการเซ็นรับทราบกันเอาไว้ด้วยว่าหลังจากนี้จะไม่ยุ่งเกี่ยวกันอีกถ้ายุ่งเกี่ยวเมื่อไหร่ตัวเธอเองก็โดนดำเนินคดีทันที
อืม ครับ
ครับ
อืม
ยืนยันความบริสุทธิ์ใจหนูมีจรรยาบรรณนะพี่
คือไม่มีใครมองท่าทรายเป็นอะไรเลยครับถ้ามันไม่มีพฤติกรรมอะไรประหลาดๆนี้ออกมา
เออ
อย่าเข้าใจผิดเลยเราอย่าเข้าใจชาวบ้านผิดเข้าใจตัวเองก่อน
ครับพูดถึงเด็กเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูคดีนี้กันต่อเลยนะครับเพราะว่ามีคุณแม่พาลูกลูกเล็กมาก2
ค่ะ
ขวบเองฮะมาร้องเรียนกับพี่กันจอมพลังบอกว่า